ขอถ่ายเป็นบุญตาเนี่ย
Yes,
เอาโอ้นี่เจอแล้ว
I know that where you are
สวยจุ งเบยถ่ายเป็นบุญตา
เอ้าเดี๋ยวว่าคุณแหมแต่ใจร้ายไส้ถั่วดำไม่ใช่
ถ่ายเป็นบุญตา ถ่ายเป็นบุญตา เอาจอมาขูดเลย งง
โอ้
เนียนที่หาย
นี่มันแร่ถ่าน ต้องการถ่าน
ฐานโวยมีตั้งเยอะไอสัตว์
คนเอา คนเอาถ่าน
ขุดเอาก็ได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสียงเสียง
คนเอาถ่าน
ฮะ
เสียงใคร
อ๋อนี่ไงแมงมุม
ตกใจเลยต้องพูดเสียงตัวเองแหม ต้องระแวง
โอ้ยสี่สาเอ้ยไม่ใช่สองตัว เฮ้ยซอมบี้อีกตัวหนึ่งว่ะ
กินเนื้อกินเนื้อก่อน อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ใครเห็นชื่อเจ้าแวบๆอยู่ไหน
มาเร็วมาเร็ว นี่ตรงนี้ หันหลังมา
เร็วมาเร็ว
หันหลังมาดิ ตรงนี้มีโคด้วย อยากได้ไม่ใช่เหรอ เออ
ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่คนเอาถ่าน เอาไม่ใช่ เอาอยู่ เอาอยู่ ใช่ไม่ใส่เกาะ
ก่อนมันพังอะสิ ไม่ใช่กูไม่ใส่หรอก
พังหมดแล้วเหรอ
เออดิ
เออ บอกบอกเขาใกล้พังแล้ว เอาอย่าเดินตัดหน้าคนแก่ไม่ใช่ ยังไม่แก่เว้ย
ไหวตกใจ สัตว์ไหว
เฮ้ยทอง
อ้าวแครอท
คนขุดทอง อีกแล้วเหรอ
ไม่แครอทอีกแล้ว เออ
ขอหน่อย ขอหน่อย อันนี้ขอ อันนี้ขอ
เอาเนื้อซอมบี้ไปซะเอาไปปลูก
จะได้ไปแล้วหนึ่ง
เอามึงอยู่ไหนเนี่ยออย
เฮ้ย emerald อีกแล้ว emerald แต่แต่แต่
โอ้โห
ไม่ใช่เหลือเกินโอ้ นี่ emerald สามเม็ดแล้ว
ตาต่อไปกูขอบ้าง อ่ะ เนื้อซอมบี้
เสียงสเกล เสียงสเกล แล้วก็ซอมบี้ เห็นซอมบี้ต้องตีมันลงไป
เฮ้ยใจดีว่ะต่อ
เอา ฮะ
โด emerald
เฮ้ย emerald อีกแล้ว emerald แต่แต่แต่
โอเคมึงเอา emerald เดี๋ยวกูขอทอง
เดี๋ยวนะช่วยก่อนตอนนี้ตอนนี้ spider ไล่อยู่ ฮัลโหลอยู่ไหน
โอ้โห
ช่วยด้วย
อยู่ทางที่มึงไปเจอทองอ่ะ
spider ไล่อยู่ ไฟ ตายตายเดี๋ยวพี่พี่ตาย
เอ้าเฮ็ดหายธนูเรือลูกเดียว
ลูกเดียว
เออดิ
โอ้ยแหลก เนอะ
เกียวตันอยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียง แมงล่อนสัตว์ ยิงกูตกลาวาทำไงโตอ่ะเดี๋ยวมีน้ำอยู่ เอาไหมล่ะ
ไม่ทันแล้ว emerald เดินเดินร้องเพลงเขาบ่อยเอ้ยอ้า โอ้โหเกือบเกือบโอ้โห
มึงเกือบก็
เอา emerald หาย
อ๋อ นี่ไงเจอมึงแล้ว เดินไป <coughs> ฉลาดนี่หว่า เออ เออโอ้ยมันยังเจ็บ
emerald แต่แต่แต่ไอ้เธอไม่ใช่
โอ้ย ได้แต่กระดูกสัตว์
เคยฟังเพลง emerald ไหม ฮะโอ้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 
นั่นไงเนี่ย มาอีกตัวแล้ว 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 Critical Strike
เคยฟังเพลง emerald ไหม emerald emerald
มาอีกตัว มาเยอะแต่ไม่เจอสปาวโอ้ยเสียงโอ้
หา emerald กันต่อไป โอ้ gravel เยอะจังเลย
ไดีนเสียงร่อนเลยสัตว์นี่เล่นกับเพื่อนนี่เฉยแล้วเนี่ยถึงขาเปิด สี่สาห้าตัว
สำเนียงอะ สำเนียงไงวะ คุณขุด
โอเคเรียบร้อย
ขอเหล็กด่วนตอนนี้ ต้องการเหล็ก ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
เออนี่ไงมึงมองขึ้นมาข้างบนจะเห็นชื่อกูแต่ว่ากูอยู่กับห่างกับมึงกันไกลอยู่
เจ้าอยู่แห่ง ใด ไหนวะ
ห่างกันไกลอยู่
ไม่ไหวละ ห่างกันไกล
เอา teleport มาทำไม
อ๋ออย่าบังหน้าจอ
อ้าว emerald ขอ
ขอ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 เอาเลย
เอา มาไงก็ได้โอเค
ตอนนี้ศึกศึกแย่งชิง emerald
อยู่เฉยๆกัน
หรือ Hunger Emerald ศึกแย่งชิง emerald
ไปทำไมมันทางตันฮะ
เอาทางตันเหรอ
เออ
ทางชา ทางชาเขียว
อ้าว
ทางตัน
โอ้ยเดี๋ยวธนูเหลือลูกเดียว <laughs> เลือดก็เหลือแค่นี้
โอ้ creeper
ไปจัดการไป
สวัสดี ไม่เอา ขึ้นมาดีครับแหมวงลาวา
เดี๋ยวขอนี้ก่อน
เอาเฮ้ยขึ้นมาได้ด้วยเว้ยอู้อู้อู้
<laughs> ประมาณมันเกินไปพวก มันโหดอยู่นะ คนโหดให้เอ็นดูอะมึง
ให้เอ็นดูแต่เขาชอบกินเนื้อมากกว่า
สุภาษิต สุภาษิตพัดตกนี่รู้ไหม
เขาชอบกินเนื้อมากกว่าพะล่วง
<laughs> พัดตกพระร่วงงง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหายโอ้ยเย็ดแมนเฮ้ยชิตชิตโฮลี่ชิต เฮ้ย โอ้ย
เอ้ย
ดับ
ทำไมไม่มีเสียงช่าช่าเลยวะ
สิ้นพระสุธา สิ้นพระสุธาไปซะ ดับสิ้นพระสุธา
เอ๊ะ ลาวาหยดหยดนะมันคืออะไรเหรอมันกินได้ไหม กินได้ไหม เออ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 น้ำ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 
อู้อู้เอา
เจริญสัตว์ ทีวีมาเร็ว
ไปแล้ว
เหี้ยมืดเลยสัตว์
เอาไปไม่ได้ลืมไปตอนตายมันแรง เฮ้ย โอเคมาละ
มัจจุราชอ่ะ
โอ้
มัจจุราชกระหังการ
มาจุราชปล่อยข้าไปตายได้ไงโอ้ แกได้ใช่ถั่วดำไม่ใช่
เจลายสิตัวดำ สัตว์เจอของดีว่ะโด เรดโตน
ทำไมเหมืองมันตันเหมืองมันตันเนี่ย แฟบแฟบเอา หน้าทางเขาคิดว่าเอ้า ท่านโนโอ้ย
มาขุดเพชรหาช่วยเพชร หาช่วยเพชรหาเพชรช่วยกันเออ
ฮะ มาช่วยเพชร วายสิบเอ็ดแหมโอ้เอ้า ท่านหน้าตาตา
พังแล้วเหรออ๋อ
โอ้ เออ
ตกใจหมดนึกว่าอันใหม่พังโอ้ ว้าย ไปไหนอะโด ไอ้ หลาวาอีกแล้วหลาวาแม่งเจอบ่อยเหลือเกินสัตว์
โอเค เขาเลิกถ่ายนะ
มึงเพิ่งจะถ่ายแล้ว
นะ
มึงจะถ่ายหรือมึงจะเลิกถ่ายกันเนี่ย
เลิกแล้วเลิก เลิกถ่ายแล้ว เอาเพจไม่มี
เอาแล้วมึงถ่ายตั้งแต่ตอนไหนอะ
แอบถ่าย
ไอ้ห่าแม่งแอบถ่ายแล้วแจ้งตำรวจจับเลยโทร แอบถ่าย
เกี่ยวอะไรกัน เกี่ยว
นึกว่านึกว่าแอบถ่ายแบบโอ้โหทำเรื่องไม่ดีอะไรประมาณนี้ไง
อ้าวอ้าว
มึงเอาอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ข้างอะไร ขึ้นมา เอา มะเขือไทยอะไรอู้น้ำไหลรำคาญสัตว์
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคนหนึ่งเดี๋ยวมา โอ้เธอเธอเรียหกเอาเสร็จแล้ว
อ้าวเอาไปแล้วเหรอเธอเรียกให้กูสู้กับบอลใช่ไหม
เอา เออไปฟังดูอะ
โอเคกูอยากรู้จริงๆว่ากูพูดอะไร ไอสัตว์แดกแม่ง
เดี๋ยวนะ
จะขึ้นไปนะต่อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็น หก
แดกก็ไม่ไม่มีของกินเนี่ยโหไม่ไหวละ อ้าว โอ้ย ยาพาราก็ไม่มีอะต่อ ต่อ เงียบไปเลยเฮ้ย
นะ อะไร
ทำอะไรตะกี้
กำลังตั้งชื่อคลิปอยู่เนี่ย
อ๋อ
อะไรเนี่ย แหม
อ้าว where are you โอเค
เปอร์เซ็นต์
มีไม่เสีย โหยตอนนี้กูเล่นเทเลเรียเล่นกับอาพีทแม่ง ไม่รู้เดี๋ยวมึงต้องไปฟังเอง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแหมไม่ทัน
มึงอย่าพึ่งอะไร
โอเคไปดูได้ตอนนี้
เออต่อตกลงมึงได้ถ่ายไหมตอนนี้
นะเมื่อกี้เหรอ
มึงจะถ่ายไหมเออเมื่อกี้
ถ่ายเลยครับแหม
ถ่ายแล้ว
แอบถ่าย
แอบถ่ายแจ้งตำรวจจับไหม
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวเลย ปะ
อ๋อปรับฮะไปไหน
ขึ้นข้างบนที่ซาด
พี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างๆเขาหรือเปล่า
เนี่ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ย
ไม่เกี่ยวกัน
ตรงเนี้ย I am here
ไปดู
I am here ไม่ใช่ฉันอยู่ที่นี่เออ
เดี๋ยวมัน
I am here
อ๋อมันปรับปรุงวิดีโอนี้ไม่ได้ ช่างมันไม่เป็นไรอย่าเกรงใจไม่ใช่
โอเคปะขึ้นไปกันเถอะ
ต้องเกรงใจ